พิศวง ทางขึ้นเนิน ทางก่อนทางขึ้นเนินนะ แต่ขวดน้ำวิ่งขึ้นเนินเองได้เพราะว่าเนินพิศวง
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มลองพิสูจน์ขวดน้ำกลิ้งขึ้นถนนที่เป็นเนินสุดท้ายหนักชาวเน็ตจับได้ เป็นคลิปที่ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลทำเอาฮือฮาหนักมากสำหรับคลิปจากผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อนายบดินทร์หอมระรื่นที่ได้โพสต์คลิปทดลองการทำกลิ้งขวดน้ำอัดลมขึ้นถนนที่เป็นเนินผลที่ออกมานั้นกลิ้งขึ้นจริงๆจนทำเอาชาวเน็ตถึงกับอึ้งหนักมากแต่ในความเป็นจริงแล้วพีคหนักมากเพราะอะไรนั้นตามไปดูกันเลยครับเขาเรียกเนินพิศวงขวดวิ่งขึ้นเนินแฮชแท็กงงเด้กูก็งง เป็นมุมกล้องลวงตามากๆที่เห็นเป็นตาชันขึ้นเฉยเลยถ้าไม่สังเกตดีๆอาจจะเชื่อสนิทใจกันเลยฮ่าฮ่าเข้าใจทำคลิปทำเอาชาวเน็ตหลายคนถึงกับเชื่อเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยฮิสขอบคุณครับ
พิศวง ทางขึ้นเนิน ทางก่อนทางขึ้นเนินนะ แต่ขวดน้ำวิ่งขึ้นเนินเองได้เพราะว่าเนินพิศวง ลองดูหน่อย นี่เราทางขึ้นเนินนะต้องถ่ายกล้อง ทางมันทางขึ้นเนิน ดูขวดน้ำนะ ถ่ายเดิน ถ่ายครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ